นะอุ้ย คือยังไง <laughs> คือยัยซังตื่นเต้นมากค่ะเมื่อสักครู่อยากสวัสดีคุณยายนะคะก็เลยเอาหัวโขกไปหนึ่งทีนะคะเมื่อสักครู่ค่ะได้พบกับยัยซังแล้วถามว่าจะเรียกกอจิว่าอะไรดียัยซังเรียกกอจิว่าอุนอา
รู้จัก
มันยังนานแล้วนะที่เราคบกัน อาจจะ
ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์ยัยซังนะ
เคยเปลี่ยน
ไม่ต้องกันมานานฉันนานไปและยิ่งคบยิ่งเข้าใจว่าทำไมก็เธอน่ารักไม่เปลี่ยนเลย อาจจะมีทะเลาะบางทีก็วุ่นวายแต่จะไม่ใช่เธอก็ไม่ยอมหรอก
ยากนะที่เจอคนตรงใจยิ่งคบก็ยิ่งยิ่งอุ่นใจนานเท่าไรก็ไม่เปลี่ยนเลย
ถ้าเคย ว่าเบื่อบ้างไหม อยากเปลี่ยนใจไม่รักบ้างหรือเปล่า
ว่ามีเรื่องในใจ หรือต้องอยู่กันอีกแค่ไหนโปรดฟังไว้เพราะนี่คือคำตอบสุดท้าย
ก็มันชอบแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ถึงจะขี้งอชอบแบบนี้ ไม่มีใครเหมือนเธอเลย
รักกันดีแม้บางทีจะตีกันตายแต่สุดท้ายยังไงในใจก็ต้องมีเธอ
ก็มันชอบแบบนี้ เธอต้องทะเลาะกับเขา ไม่มีเธอไม่ได้เลย
นานเท่าไร ข้างในใจก็ยังเป็นเธอ ต้องเป็นเธอ
แค่เธอเท่านั้นเพราะหัวใจ
ชอบแบบนี้
ถามมาถามมาถามมาเลยคำตอบเหมือนเดิมแน่นอน ถึงใครเข้ามาเข้ามาเลยยังไงก็เลือกเธอ แต่รู้ไหมเธอ ว่าเบื่อบ้างไหม อยากเปลี่ยนใจไม่รักบ้างหรือเปล่า
สมมติว่ามีเรื่องกับใจ หรือต้องอยู่กันอีกแค่ไหน โปรดฟังไว้เพราะนี่คือคำตอบสุดท้าย
ก็มันชอบแบบนี้ ถึงเธอจะขี้ งอชอบแบบนี้ ไม่มีใครเหมือนเธอเลย
รักกันดีแม้บางทีจะตีกันตายแต่สุดท้ายในใจยังไงก็ต้องเธอ
ก็มันชอบแบบนี้ เธอต้องจะออกก็ขอกับคนนี้ ไม่มีเธอไม่ได้เลยนานเท่าไร ข้างในใจก็ยังเป็นเธอ ต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นเพราะหัวใจ ชอบแบบนี้ นานเท่าไร ข้างในใจก็ยังเป็นเธอ ต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นเพราะหัวใจ ชอบแบบนี้
เก่งมาก
เก่งมากลูก
เก่งมาก
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊ารอ เอ ไอ แปลแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณครับ
อ่า
เพลงต่อไปเป็นเพลงไม่ไม่เร็วเท่านี้ซังจะเต้นได้ไหมครับ
เต้น
เพลงช้าเต้นได้ไหม
เต้นแบบสำรวยได้ไหมลูก
ที่คุณครูสอนเต้นแบบจินตลีลาหนูทำเป็นใช่ไหมลูก โอเคมางั้นเดี๋ยวได้อีกเพลงหนึ่งครับทุกคน
โอเค
ในทุกการเดินทาง ทางที่อาจจะนาน อาจมีสักวันไม่แน่ใจ
การต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจมีสักวัน
กี่ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างข้างมีเธอ เธอทำให้รู้ว่าทาง เราดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน Good time with you. ต่อให้ฟ้าเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านานเท่าไร หากพรุ่งนี้เปลี่ยนไป แต่รักไม่เปลี่ยนไป ตราบเท่าฟ้าสลาย เธอฉันไม่รู้ว่าเธอ กลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน เธอทำให้รู้ว่าเธอ กลับดูสวยงาม มองเธอตรงนี้เสมอให้เธอจำไว้เสมอ แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ แม้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ขอบฟ้าที่เรามองอยู่ คงได้เจอสักวัน Good time with you.
Yeah.
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ขอเสียงกรี๊ด
ับ
เก่งมากครับลูก
และปรบมือดังๆให้กับป่ะป๊าพ่อพ่อและยัยซังค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
เก่งมากๆเดี๋ยวต้อง
ซังเคยเจอคุณยายหรือยังลูก
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ถามยัยซังว่ายัยซังเรียกพี่กจิว่าอะไรยัยซังเรียกว่าอุนอา
คุณอาเหรอครับ
พี่ไม่เชื่อถามเรียกพี่กจิว่าอะไรคะ
ตาเรียกคุณอาจี
อ๋อ
อาจี
อาจี
โชคดีเรียกคุณอาจิถ้าเปลี่ยนคุณอาเป็นอุนนี่คือแย่เลยนะเฮ้ยยัยซังชอบนะคะอ่ะพี่เตพี่นิวค่ะ
ขา
วันนี้อ้อมอกอ้อมใจหน่อยดีกว่าค่ะกับ Samsung Vision เอ ไอ ที วี ของเราค่ะ
ครับก็ผมรู้สึกว่า อย่างที่พี่กิ๊ฟบอกนะครับ ตอนนี้ทีวีมันก็ไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวต่อไป มันปรับตัวไปตามแบบผู้บริโภคเนอะแล้วผมก็ชอบมากที่เราสามารถใช้ทีวีเนี่ยเป็นศูนย์กลางของของของบ้านได้ในการควบคุม
อืม
control ทุกอย่างแล้วก็ให้มันเป็นสถานที่ที่เราเขาเรียกว่าเป็น
ด้วย
hub ของบ้านจริงเพราะเป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องใหญ่ที่สุดที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ชอบมากๆครับก็ฝากนะครับ Samsung เอ ไอ ที วี นะครับจะมาเป็นทีวีเหมือนกันไม่ได้ครับ
เออนะคะคุณนิวล่ะคะ
ครับก็นิวฝากไว้ด้วยครับสำหรับการ Unbox ที วี ในวันนี้นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นแล้วก็หลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลายช่วงนะครับหลากหลาย range ที่แบบแต่ละคนจะชอบแล้วก็ถูกใจแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้หลายแบบเลยอย่างที่บอกไปมีทั้งจอแบบ Neo คิว แอล อี ดี โอ แอล อี ดี นะครับผมหรือแม้แต่แบบตัวลดลงมา ยู เอช ดี ยู เอช ดี ก็มีหมดเลยครับผมแล้วก็มียาสั่งด้วย
ได้
แต่นี้ไม่ขายขายไม่ได้
อุ้ย
ขายไม่ขายคุณยายขายแต่ซาเล้ง
คือเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยมี line up มาคือครบหมดเลยทุกความต้องการใครแบบต้องการแบบไหนนะครับ
ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ตัวเองได้เลยคือถามพี่ๆผู้เชี่ยวชาญได้อ่าคือเฮ้ยสมมติมา
ค่ะ อ่า
มาลองดูของจริงก่อนได้ในงาน
เดินมา
ค่ะ
ใน
รถเฮ้ยอยากได้หน้าจอที่แบบ ยังไม่ได้ใหญ่มากแต่แบบขอความคมชัด แล้วก็ขอแบบไม่ชอบแสงสะท้อนนะคะต้องแบบไหนคือสามารถถามได้เลย
ค่ะ
ก็จะแนะนำได้เลยอุ้ยเดี๋ยวตัวนี้นะครับไปดูเลยนะครับ ดูหนังแล้วครับโอ้เดี๋ยวเอา Q Bar รุ่นนี้ไปด้วยเลยครับอ่าก็คือจะสามารถแบบตอบโจทย์ได้ทุกคนแน่นอนวันนี้ line up มาครบมากครับ
ค่ะเรียกได้ว่าทุกความต้องการจริงๆนะยายซังละจ้ามีอะไรอยากจะฝากคุณยายคุณแม่คุณอาทั้งหลายไหม
ครับพี่ ใช่ครับ
ไป นะคะฝากฝากฝากทีวีซัมซุงด้วยนะคะไว้แล้วก็แล้วก็ฝากสินค้าซัมซุงไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ยค่ะขอเสียงประมือ
แล้วคุณคำสั่งก็ฝากด้วยนะครับว่าเผื่อซัมซุงทำเอ่อ watch รุ่นใหม่ที่พอดีข้อมือไอซังออกมา
อ๋อ
เผื่อซังจะ control เป็นแบบ
ค่ะ
universal gesture ไงครับ
อืม
ไหนลองหนูลอง universal gesture สิลูกทำแบบนี้
จีบลูกจีบไป
อ่า
โอ้อาได้
โอจีบไม่ได้อีกไหนทำจีบดู
ค่ะจีบยังไงลูกจีบยังไงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะนวัตกรรมในอนาคตอาจจะไม่ใช่ซัมซุงละอาจจะกลายเป็นซัมซังแทนนะคะเพื่อมาตอบโจทย์ให้ลูกนะอ่ะเสียงประมือหน่อยให้กับเตนิวและซังค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเตนิวเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ด้านล่างนะแต่ว่ายายซังนะเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะคะยายซังต้องการการพักผ่อนนะนะคะ
ไปลูกไป
ไปลูก
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับพ่อพ่อสัมภาษณ์ด้านล่างนะคะ เชิญเลยจ้านะคะ